ถึง อ่าเขาเรียกอะไรที่ผมโปรโมทไปมือโปรของเรานะฮะหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าผู้คร่ำหวอดในวงการนะครับคนนี้
อ่า ครับ
มาจากลำพูนนะครับคนนี้
มาจากลำพูนเหรอ
ตัวแทนมาจากลำพูน
จากอะไรนะเจริญราษฎร์
ครับผมเป็น
เป็นผู้คำวอร์ดในวงการ
ครับผมที่ไหนที่ไหนอาหารดีดนตรีเพราะ
วงการ คนนี้เขารู้หมด
น้องๆสวยถามพี่เขาได้ครับ
เอ๊ะน้อง <laughs> อาหารดีดนอาหารดีดนตรีเพราะน้องๆสวย
ครับผม
ถามเขาได้
ได้ครับเขารู้ทุกที่เลยครับ
นะครับ เขารู้ทุกที่เลยนะ
เป็นเป็นคนที่กดไลค์ประจำผับต่างๆครับ
กดโอ้โหนะฮะงั้นเดี๋ยวเรามาพบเขากันดีกว่านะครับคุณ Lek Rattaphon บุญชูนะฮะสาขาเจริญราษฎร์ลำพูนนะครับ
วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วันนี้เขาเรียกวันปิยมหาราชนะครับ ก่อนอื่นผมขอกล่าวสวัสดีนะครับผู้ใหญ่ที่สุดในงานนี้นะครับ พี่บุญสร้างนาคดีผู้จัดการเขตพื้นที่ท่าแพนะครับ พี่วิรัตกำไรนะครับพี่นาทีผ่องสว่างนะครับผู้ใหญ่ที่สุดในงานนะครับ เขาเลือกให้ผมอยู่คิวที่สิบห้าเพราะว่าผม หนุ่มที่สุด โอเคครับ เพลงนี้ดังเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของประเทศไทย
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉัน นั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่เฝ้าแต่โทรโทรไปหาเธอ ปี มือก็ยอมก็ใจชอบเธอไม่เบา แต่จะจบกันไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแค่ตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทรเอ้าป๊อกสโลหน่อย เอาพร้อมกัน ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ในสิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มา จะไม่โทร และสุดท้ายที่ในหัวใจ มันร่ำร้อง อยากจะมองจะมองหน้าเธอ อีกสักที ก่อนจะลา เธอไป คนใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ แต่มีหนึ่งคำ ที่ยังค้างคาใน คำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเธอ โอ้ จริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ลำดับที่ สิบห้าผ่านไปเดี๋ยวจะมีลำดับที่ สิบหกครับ
ขอขอคะแนนหน่อยไหมฮะหรือว่าขอไปหมดแล้ว
เอ่อขอคะแนนหน่อยครับสำหรับพนักงานที่อายุน้อยที่สุดตอนนี้นะครับ อายุน้อยที่สุด
ไม่ได้สุดนะฮะ
อายุสมองครับ
โอ้ยขอบคุณคุณเล็กมากครับ
ขอบคุณครับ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 
ดาวไปเลย
ผ่านไปแล้วนะฮะ